ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
Bua Channel
Bua Channel วันนี้เราสองคนมาเปิดคลิปนะคะ ทุกคนฝากช่องอีกช่องหนึ่งด้วย ช่อง
โก้และ Bua Channel
ฝากทุกคนไปกดติดตามด้วยนะคะปะวันนี้เราจะมาเรื่องเมื่อวานที่ทุกคนแตกตื่นกันอะทุกคนใช่ไหมทุกคนแตกตื่นการเรื่องแผ่นดินไหวนะคะ ทุกคนทราบไหมว่าเมื่อวานเกิดแผ่นดินไหววันที่ 28 มีนาคม 2568 นั่นเองเนาะมาเดี๋ยวบัวจะบอกละกัน เดี๋ยวบัวจะลงคลิปแผ่นดินไหวตึกที่ประเทศพม่าและ
ประเทศไทย
ไทยนะคะทุกคนให้ทุกคนดูกันเนาะปะถ้าใครอยากดูแล้วกดไลค์มาให้เราสองคนคนละ1ไลค์และเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย ให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วยนะทุกคนผู้ประสบภัยเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนาะเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนาะคนทำงานห่างไกลบ้านอ่ะต้องมาเจอแผ่นดินไหวในการทำงานก่อสร้างตึก30 กว่าชั้นนะทุกคนเราต้องร่วมเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดแผ่นดินไหวด้วยเนาะใช่ไหมทุกคนโอเคป้าเรามาร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดแผ่นดินไหวกันเลยป้าค่ะป้า
ငါလုံးမလောက်ကြမ်းလာကွာငေါတိုက်ကြီးပြောရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲသနာပါတယ်ကွာတေး
走啊，往这边走啊！走啊！
ဘာလို့မှငလင်းလှုပ်နေတာမန်းလေးမှာ ငလျင်ကမပြီးသေးဘူးနော်ငလျင်ကမပြီးသေးဘူးကြံသေးတယ်ဒီညဒီညကောင်းတယ်တိုက်ပြုတ်ကြတောင်းတောင်းဒီညလွတ်တယ်ဒီညလွတ်တယ်ဟုတ်တယ်ငလျင်ကနည်းနည်းထပ်လို့ရင်တော့ပြုံပါသိလားပြုံမဲ့နေတာခုနဒီကောင်နှဲ့ထားပြီးသွားပြီ
ไปค่ะวิ่งเข้าฝุ่นค่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะ เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงขนาด 8.2 ลึกจากพื้นที่ดินราว 10 กิโลเมตรนะคะ มีศูนย์กลางอยู่ในประเทศเมียนมานะคะทุกคน ตามรายงานโดยมีอุตุนิยมวิทยากรนะคะทุกคน โดยเหตุแผ่นดินไหวนะคะ ในครั้งนี้เกิดขึ้นไวมากนะคะ ในเวลาประมาณ บ่ายโมง 20 นาทีนะคะทุกคน รู้ไหมว่าของเมื่อวานเนี้ยส่งผลสะเทือนไปยังในกรุงเทพมหานครนะคะทุกคน ซึ่งมีตึกสูง 30 ชั้นนู่นทุกคน สูงมากนะคะตึกนี้ แล้วก็ที่สามารถรับรู้ได้คือสั่นสะเทือนอะตึกสั่นมาก บางคนก็บ้านทำให้บ้านร้าว พื้นกระเบื้องร้าว พื้นกระเบื้องแตกเลยทุกคน เนี่ยแหละ คือความสั่นสะเทือนนะคะ ต่อมานอกจากนี้ยังมีรายงานว่าจะเกิด After Shock อีก 44 ครั้งเลยทุกคน อีก 44 ครั้งอะ โดยแต่ละครั้งมีขนาดรุนแรงตั้งแต่ 31.31 นะคะทุกคน ถึง 6 ถึง 6 นะคะ 3 อะ ระดับ 3 อะ ทุกคน เข้าใจไหมทุกคน ขนาดความรุนแรงมีแนวโน้มลดลง จะมีลดลงหลังจากเกิดแผ่นดินไหวนะคะ แรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงยังทำให้อาคารอย่างน้อย 3 แห่งทุกคนได้รับความเสียหายและพังถล่ม ทุกคนต้องอยู่ในแบบว่านอกอาคารอะต้องอยู่ห่างจากอาคารที่ถล่มทุกคน คือตึกเนี้ยคือตึกสำนักงานทุกคนสำนักงานสตช.เนาะสำนักงานสตง.ทุกคนในกรุงเทพมหานครที่เขาสร้าง 30 กว่าชั้นสูงมากเลย มันสั่นสะเทือนแบบทุกคนก็ตั้งหลักไม่ทันอ่ะ บัวรู้ว่าทุกคนตั้งหลักไม่ทัน เป็นใครก็ตั้งหลักไม่ทันจริงๆทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนเนาะ ไม่รู้ว่าแผ่นดินไหวมันจะเกิดขึ้นตอนไหนได้บ้าง ทุกคน บัวก็ไม่แน่ใจ มันบอกไม่ได้ว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นตอนไหน ยังไงเนาะทุกคน โอเคค่ะ
นะครับ เราสองคนขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัย
ที่เกิดแผ่นดินไหวทุกคนนะคะ ขอ
ขอให้เขาปลอดภัยทุกๆคนนะครับ
ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งที่ช่อง
Bua Channel
ด้วยนะคะ และอีกช่องหนึ่ง
โก้และ Bua Channel
นะคะ ถ้าใครอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย